รู้ไหมครับว่าทำไมโรงเรียนถึงมีกฎระเบียบ ต้องใส่ชุดนักเรียนใส่ชุดนักศึกษา หรือใส่ แต่งกายให้เรียบร้อยตามกฎระเบียบที่โรงเรียนวางไว้ เพื่อให้เป็นมาตรฐาน ของโรงเรียนแต่ละโรงเรียน ง่ายๆฮะ เพราะเป็นการสร้างและปลูกจิตสำนึกของนักเรียน ตั้งแต่ในวัยเด็ก ในวัยเยาว์ในวัยรุ่น จนถึงขั้นท่านเรียนจบ กฎระเบียบมีทุกที่ฮะไม่ใช่แค่โรงเรียนอย่างเดียว ตำรวจทหารพลเรือนเอกชน รัฐบาลราชการ ทุกที่มีกฎระเบียบเป็นของตัวเองทั้งนั้น หากกฎระเบียบเล็กๆน้อยๆเช่นการแต่งกาย ในชุดนักเรียนชุดยูนิฟอร์มของนักเรียนไปโรงเรียนคุณยังปฏิบัติไม่ได้ ออกไปโลกภายนอกที่ไม่ใช่ในโรงเรียนคุณก็อยู่ไม่ได้ เพราะคุณจะต้องแหกข้อไปตลอดตลอดตลอด สีผมโรงเรียนกำหนดไว้ให้เป็นสีแบบนี้แบบนี้ คุณก็แหกกฎไปทำอย่างนู้นนู้นนู้น คุณก็ไปอยู่ในสถานที่อื่นคุณจะไปรับราชการตำรวจทหารคุณครูหรืออะไรก็ตามแต่ คุณก็ทำไม่ได้ คุณก็รับราชการไม่ได้คุณก็ทำงานในองค์กรนั้นๆไม่ได้เพราะแต่ละองค์กรมีกฎระเบียบของเขา ถ้าอย่างนั้นนะ เห็นเวลานักการเมืองเข้ารัฐสภากันไหม ทำไมเขาถึงใส่สูทผูกไทแต่งตัวเรียบร้อยกันทุกคน ทำไมเขาไม่ใส่รองเท้าแตะเกงขาสั้น เสื้อกีฬา เข้ารัฐสภาไปชุมไปเปิดประชุม เพราะว่ามันมีกฎระเบียบของมัน ทำไมตำรวจไม่ใส่เกงขาสั้น ใส่รองเท้าแตะไปทำงานในโรงพักเพราะมันมีกฎระเบียบของมัน โรงเรียนก็เช่นกันฮะ เด็ก ที่มีสมองผ่านการถูกสอนมาจากคุณครูที่ดี ย่อมมีสมองที่ดี มีจิตสำนึกที่ดี ในกรณีเด็กสิบห้าปีนเอ่อเด็กสิบห้าขวบปีนเข้าโรงเรียน ปีนเข้ารั้วโรงเรียนจะไปเรียนหนังสือ ผมก็ทำสีชมพูจ๋าเสื้อผ้าก็ชุดไปเวท ไปเวทหรือไปวัดก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นแล้วผมอยากจะฝากถึงเด็กตัวนั้นนะฮะว่า หากเราไม่มีสมองที่ดี เราก็ไม่สามารถอยู่ร่วมกับสังคมและผู้อื่นได้ หากเราไม่มีจิตสำนึกที่ดี เราก็ไม่สามารถอยู่ร่วมในองค์กรและสังคมได้ เพราะองค์กรแต่ละองค์กร แต่ละสถานที่ เขามีการแต่งกายในการทำงาน มีการแต่งกายในการปฏิบัติหน้าที่ แม้กระทั่งทรงผม บางห้างร้านบริษัทหุ้นส่วนต่างๆเอกชนรัฐบาลเขายังมีกำหนดทรงผมเขายังมีกำหนดการแต่งกาย ที่ชัดเจนว่าควรเป็นในรูปแบบลักษณะไหน เขาไม่ใช่ว่าคำว่าสิทธิเสรีภาพ ไม่ใช่อยากจะทำอะไรก็ทำ ไปตีความคำว่าสิทธิเสรีภาพให้เป็นให้เข้าใจเสียก่อนนะอีหนู สิทธิเสรีภาพหมายถึงสั้นๆง่ายๆแบบบ้านๆสไตล์คิงตันภูธรคือ ทำอะไรก็ได้ที่เป็นการส่วนตัว ที่ไม่เดือดร้อนสังคมผู้อื่นและองค์กรอื่นและสถานที่อื่นๆนี่คือสิทธิเสรีภาพ ไม่ว่าจะทางความคิดทางคำพูด หรือการแสดงออกอะไรก็ตามแต่ ทำได้แต่อย่าให้คนอื่น หรือสังคม สถานที่ องค์กร ใดๆนั้นเดือดร้อนกับการกระทำของเรานี่คือสิทธิเสรีภาพ ส่วนกฎระเบียบมีไว้ทำไมรู้ไหมอีหนูฟังนะลูก กฎระเบียบมีไว้ แค่ ปลูกจิตสำนึก ปลูกจิตสำเนียก ของคนที่อยู่ในองค์กรนั้นๆ เข้าใจง่ายๆบ้านๆแบบคิงตันภูธรเนี่ย กฎระเบียบมีไว้เพื่อปลูกจิตสำนึก ปลูกจิตสำเนียก ของคนในองค์กรนั้นๆตำรวจ เขาก็มีชุดยูนิฟอร์ม มีกฎระเบียบตั้งแต่ รองเท้ายันทรงผม เขามีกฎระเบียบชัดเจน ทุกองค์กรมีกฎระเบียบชัดเจนโรงเรียนเช่นกัน ถ้าเราทำตามกฎระเบียบโรงเรียนที่เป็นเล็กๆไม่ได้ ก็อย่าหวัง ว่าจะไปอยู่ในองค์กรอื่นๆได้ ฟังไว้นะ เด็กว่าโง่แล้วผู้ใหญ่โง่กว่าเด็กอีก ไอ้ตัวที่สนับสนุนปีนเลยปีนเลยนู่นนี่นั่นแล้วเอาข้อมูลโง่ๆผิดๆไปก่อหูเด็กๆจนเด็กจากที่เคยโง่ โง่ยิ่งกว่าเดิมอีกหลายร้อยพันเท่า สิทธิเสรีภาพแปลว่า ทำส้นตีนอะไรก็ได้ อย่าให้องค์กร สังคมผู้อื่นหรือสถานที่ใดๆนั้นเดือดร้อนกับการกระทำสิทธิเสรีภาพของเรา กฎระเบียบมีไว้เอา ให้พวกเราคนที่อยู่ในองค์กรนั้นๆ ปฏิบัติตามเพื่อปลูกจิตสำนึก ปลูกจิตสำเนียก ให้คนในองค์กรชัดเจนนะฮะ